กล้องหน่อยมองกล้องเร็วๆสิโว้ย ไป สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเที่ยวกับอ้วน อี พี สี่ กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาญาติๆจากทางภาคใต้ของเราไปเที่ยวที่จังหวัดกำแพงเพชรกันค่ะ จะพาไปเปิดประสบการณ์ว่าจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมีดีอะไร โดยวันนี้นะคะ เราก็เดินทางหลังเลิกงานก็ประมาณ หกโมงถึงหนึ่งทุ่ม ก็ต้องฝากท้องไว้ที่ปั๊มเหมือนเดิมค่ะ กว่าจะถึงก็เที่ยงคืนแล้วล่ะ ไปนอนดีกว่า Good morning ค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะออกจากบ้านในวันนี้นะคะ เรามาสำรวจแปลงผักของพ่อกับแม่โยกันสักหน่อยค่ะ เห็นสวยๆ ดอกเต็มไปหมดอย่างนี้นะคะ ฝีมือพ่อกับแม่โยล้วนๆเลย
พับยังไงถ้าให้เยอะ
หวัดดีบี
หวัดดี
จะมาเที่ยวกำแพงเพชรทั้งทีก็ขาดคนนี้ไม่ได้เลยนะคะ เยบีนั่นเองค่ะ โดยทริปของเราในวันนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยการพาไปทานอาหารเช้าที่ร้านสุภาโภชนานั่นเองค่ะ มื้อแรกของเราในวันนี้นะคะก็คือ นี่ ต้มเลือดหมูนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ร้านสุภาโภชนานะคะ เป็นร้านต้มเลือดหมูนะคะ ที่ค่อนข้างโด่งดังเลยในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เขาขึ้นชื่อเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็เครื่องในที่เขาทำมาดีมากแบบไม่ขมไม่เหม็นเลย แต่วันนี้นะคะ ซังขอสั่งเป็นต้มหมูล้วนกับจิงจูฉ่ายแบบจุกๆเลยนะคะ เขาให้มาแบบไม่ห่วงเลยนะ จะบอกว่าร้านเนี้ยรสชาติเขาจะค่อนข้างจืดกลางๆนะคะ พอเขาจะให้เรามาปรุงกันเอง นี่ก็คือซังทำน้ำปรุงของซังเองนะคะ ที่ไม่สั่งข้าวก็เพราะสั่งข้าวขาหมูมากินคู่กันเนี่ยแหละค่ะ ขาหมูที่นี่จะเป็นเค็มๆไม่ใช่หวานๆนะคะ บางคนก็อาจจะเออไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ร้านนี้ราคาไม่แพงมาก ต้มเลือดหมูเมื่อกี้ สี่สิบบาทเองถูกมาก กินไปบ่นไปก็หมดนะคะ ทานข้าวเช้ากันอิ่มแล้วนะคะ เราก็ไปนั่งรถวนรอบเมืองกันนะคะ ดูโบราณสถานของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ แต่อากาศร้อนมาก เราก็เลยแวะมาซื้อกาแฟที่ร้านเต้าหวยชากังลาวกันค่ะ ปกติแวะร้านเต้าหวยชากังลาวเนี่ยต้องซื้ออยู่แล้ว แต่วันเนี้ยขอเก็บทองไว้มากินซาลาเปาไกรลาศก่อน เป็นร้านซาลาเปาที่เราชอบมากๆ มันมีอยู่สามไส้ คือไส้หมูหน่อไม้ แล้วก็ถั่วดำ ไส้หมูไม่เหมือนใคร มันเป็นหมูแบบผัดรวนๆ ไม่ได้เป็นก้อนอ่ะ รสชาติมันอร่อยมาก ลูกละสิบสองบาท ใครสนใจก็ตามไป ร้านเขาอยู่หน้าตลาดศูนย์ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปช่องเย็นกันค่ะ เราก็เลยต้องไปที่อุทยานแห่งชาติแม่วงกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเสียค่าบริการก่อน ผู้ใหญ่ สี่สิบ เด็ก ยี่สิบ บาทค่ะ อันนี้สำหรับชาวไทยนะคะ แล้วก็นำตั๋วใบเนี้ยไปลงทะเบียนที่สำนักงานอุทยานค่ะ นอกจากช่องเย็นนะคะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากๆ นั่นก็คือ โมโกจูนั่นเองค่ะ ซึ่งโมโกจูเนี่ยเป็นภาษากะเหรี่ยงเนาะ แปลว่าคล้ายฝนจะตกนะคะ เป็นสถานที่ที่ทุกคนเนี่ยจะไปพิชิตยอดเขากัน แต่ใช้เวลา สี่ถึงห้า วันเลยนะคะ ดังนั้นเขาจะมีโมโกจูน้อยค่ะ นี่ๆดูในแมปเลย ที่คนก็ชอบไปถ่ายรูปกันเหมือนกัน ถ้าไปไม่ไหวนะ
แต่ถ้ามา ค้างนี่ต้องจองมาไม่ไม่ต้อง
ที่นี่นะคะ นอกจากลานกางเต็นท์นะคะ ยังมีบ้านพักให้จองได้ด้วยนะคะ เชื่อเถอะจองเถอะโทรมาถามเขาก่อน ไม่งั้นเต็ม
ไปไปไปยัง
ไป ไปกันต่อเลยคณะทัวร์
ไป เดี๋ยวดูดูตอนนั้นน่ะนะ
ตอนไหน
ดูตอน การพวกการ
สวยมากๆ หลังจากลงทะเบียนกันแล้วนะคะ ก็ไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ ทางที่นี่นะคะ จะเป็นแบบถนนสองเลนแบบให้สวนกันอ่ะ ไม่อันตรายมากนะ แต่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยต้องใช้สติมากๆนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นป่าอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ฟ้าที่นี่นะคะ ฟ้ามากกว่าข้างล่างเยอะ สวยสุดๆ สมาชิกเป็นยังไงบ้างคะ สู้นะคะ นู่นนู่นมีไกลแก๊งไบเกอร์มาด้วย สวยมาก แล้วเราก็มาถึงจุดแรกกันนะคะ กิ่วกระทิงนั่นเอง แม่อ้วนนี่เมารถง่ายๆ ยังไม่เป็นไรเลยนะคะ กิ่วกระทิงนะคะ จะอยู่ห่างจากอุทยานประมาณ สิบหก กิโลเมตรค่ะ ตั้งอยู่บริเวณกิโลเมตรที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ เป็นจุดที่สมควรแก่การเช็คอินอย่างมากค่ะ เพราะจากตรงนี้นะคะ เราจะมองเห็นทิวเขานะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ สวยจริงๆ
โอ้โหโอ้โห ฝุ่นๆกันเนี่ย
ใช่ เรียกว่าตรงนี้ไม่เห็น ฝุ่นควันเหมือนในเมืองเลย
ดันขึ้นไป
ตอนนี้ต้องดันขึ้นแล้วนะคะ
เมื่อกี้กันหล่นตอนนี้ต้องดัน ไปดีๆนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือถ้าสมมติมันสไลด์มาก็คือ
อากาศ อากาศวันนี้คือแบบค่อนข้างแห้งเลยนะคะ หายใจเหนื่อยมาก ไม่ใช่เพราะอ้วนอย่างเดียวนะคะ เพราะอากาศด้วย หลังจากถ่ายรูปกันเสร็จนะคะ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ช่องเย็นนั่นเองค่ะ <laughs> ไปเร็วไปเร็ว ถึงแล้ว โอ้ สบายจัง สุดยอดมากๆ นั่งรถมาแบบเป็นชั่วโมงกว่าจะมาถึงตรงนี้ แต่แบบ จะบอกว่าวิวดีมากๆ แล้วก็ อากาศดีมากๆ ไม่อยากกลับกรุงเทพแล้ว ช่องเย็นนะคะ เป็นจุดสุดท้ายของถนนคลองลานอุ้มผางค่ะ ที่มาของชื่อช่องเย็นนะคะ ก็เพราะว่าที่ตั้งตรงนี้นะคะ มันอยู่ระหว่างหุบเขาทำให้มีลมพัดผ่านตลอดเวลา อุณหภูมิเฉลี่ยนะคะ ตลอดปีอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ก็ไม่แปลกนะคะ ที่เราจะเห็นไม้เมืองหนาวขึ้นบริเวณนี้มากมายค่ะ
ทุกคนอันนี้คือต้นคริสต์มาสหรือเปล่าอะ ที่จะขึ้นที่จะแดงแดงๆตอนช่วง หน้าหนาว ไม่เคยเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้เลย ตรงนู้นก็มีนั่นเห็นไหม ว้าว
อีกจุดนะคะที่ถ้าผอมก็คงจะมานะคะ ก็คือภูสวรรค์นั่นเองค่ะ จะเป็นจุดที่เขาชมทะเลหมอกในตอนเช้า
เดินไปดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันนะครับ แล้วเราก็มีบีอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนผู้ติดตามมาใน เดินครั้งนี้นะคะ เอ๊ะ เราลืมฉีดไอ้นี่ป่ะบี ที่เราขายมาที่เราซื้อมาร้อยยี่สิบ
เออ แต่ตอนนี้มัน
What อุ้ยทางมันชันเกินไป บี
โอ้โหน่าจะขึ้นไปอีกไกลอ่ะ
ถ่ายทางให้ดูดิ
ไม่รอดไม่น่ารอดนะคะ ไม่ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวตกลงมาเป็นลูกขนุนแน่นอนนะคะ สภาพดิฉัน ไว้ลดความอ้วนแล้วเรามาเที่ยวกันใหม่นะคะ สัญญาว่าเดี๋ยวจะมาล้างแค้นค่ะ มากับเพื่อนทั้งทีนะคะ อยากมีช็อตเดินกับเขาบ้างนะนี่ ใครที่ไม่ได้ไปเดินนะคะ ก็นั่งชมวิวทิวทัศน์รับลมเย็นๆแบบแก๊งนี้ก็ได้ค่ะ ใครที่จะมากางเต็นท์นอนบ้านพักไม่ต้องห่วงจะหิวนะคะ ที่นี่เขาจะมีร้านค้าอยู่หนึ่งร้านถ้วนนะคะ ซึ่งก็ครบครันแหละพอที่จะประทังชีวิตไปได้นะคะ
ร้านเดียวที่มีค่ะ
ผู้สนับผู้สนับสนุน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ผู้สนับสนุนหลัก ก็พึ่งอะสิ
อืมแก้วละห้าสิบบาท ก็โอเคสนับสนุน ธุรกิจเศรษฐกิจเขาเรียกธุรกิจ local business ใช่ไหม อันนี้ก็เดินมาดู จุด แบ่งเขตระหว่างสองจังหวัดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ไม่ควรพลาดก็คือเส้นแบ่งเขตจังหวัดกำแพงเพชรและตากค่ะ ก็เพื่อให้ complete ความรู้สึกแบบ camper นะคะ ก็ต้องกินมาม่าสักหน่อยนะคะ สำหรับใครที่สนใจมาพักค้างที่นี่นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เขามีทั้งบ้านพัก มีทั้งลานกางเต็นท์ แล้วก็มีห้องอาบน้ำห้องสุขา ครบครันเลยค่ะ สิ่งเดียวที่ไม่มีคือสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ
ต้องมาใหม่นะคะ น่าจะช่วงหน้าหนาวจะดีที่สุด ไม่ก็ปลายฝนต้นหนาว ตอนนี้อากาศจะร้อนเล็กน้อย แต่ถามว่าร้อนมากไหมก็มีลมตลอดเวลา แต่แค่แบบมันจะร้อนกว่าปกติ ตอนนี้อากาศค่อนข้างแห้งด้วย เดี๋ยวเราหลบร่มกันดีกว่า แล้วก็ไปกินน้ำกัน อ่ะเร็ว เอา สู้แล้ว <laughs> เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย ถึงปานกลาง มือมันต้อง